นะพี่น้อง นี่ เทลงไปเลย เอา สาวอุดรขอบคุณพี่น้องที่กำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้กันยาวๆมาตลอด พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะ มื้อนี้มาพบกับสาวอุดรนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ในครัวนะคะพี่น้อง เฮาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงอ่อมไก่ อันนี้สิเป็นเนื้อไก่นะคะ สับเรียบร้อย จะเป็นส่วนของขานะคะพี่น้องเนาะ สับเรียบร้อย เอามาเทลงใส่หม้อนะพี่น้อง เฮาสิมาเทเนื้อไก่ลงใส่หม้อ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอุดรนำแน่ เฮามาเทเนื้อไก่ลงใส่หม้อนะคะ ผักเฮาเตรียมเรียบร้อย ล้างเรียบร้อยสะอาดนะคะ มีต้นหอมแล้วก็มีผักชีลาวนะคะพี่น้อง เรียบร้อย นี่พอเฮาเอาสับไก่ ล้างดีๆ สับเป็นชิ้นพอคำแบบนี้นะคะ เฮาสิใส่ไก่บ้านก็ได้ เฮาสิใส่ไก่พันธุ์ก็ได้นะคะ เฮาสิมา อันนี้สาวอุดรได้ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะ มีพริก มีตะไคร้ มีกระเทียม มีหอมแดง ตำพอหยาบๆนะคะพี่น้อง เฮาก็เอามาลง นี่ เอามาลงผสมกัน เฮาสิเอาน้ำล้างครกเทลงใส่นำ เทน้ำล้างครกลงใส่ เฮาก็สิมาเอาส่วนผสมขึ้นไปรวนไฟ อาหารอีสานบ้านเฮาบ่ว่าอยู่ไสนะคะพี่น้องเนาะ อยู่ไสก็เฮ็ดกินได้ อยู่ไสก็แซ่บคือเก่า เฮาสิมารวนไก่กับเครื่องแกงที่เฮาตำไว้เมื่อกี้นะคะ ลงมาผัด บ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นลงมารวนคั่วใส่กัน ให้ไก่สุกประมาณ 80% นะคะ แต่ละบ้านแต่ละจังหวัดก็เฮ็ดบ่คือกันนะคะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแตกต่างกันไปเนาะ แต่อันนี้เฮาเฮ็ดตามสไตล์คนอุดรนะคะพี่น้อง มาเข้าครัวนำกัน มาเฮ็ดนำกัน หม้อของเรากำลังเริ่มฮ้อนนะคะ สาวอุดรสิมาปรุงเลยนะคะพี่น้อง ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ตามด้วยผงนัว น้ำปลา น้ำปลาร้า อย่าฟ้าวใส่หลายนะคะ มันสิเค็ม พอเฮาปรุงได้ประมาณนี้เนาะ สาวอุดรก็สิคนส่วนผสม เฮาสิมาผัดส่วนผสมให้เข้ากัน เฮาสิมาคั่วไก่ รวมใส่กับเครื่องปรุงเรียบร้อย คั่วให้เข้ากันนะคะพี่น้อง มาเบิ่งว่าไก่เฮาหอมหอมค่ะพี่น้อง สาวอุดรใส่ลูกโดดลงไปนำนะคะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาสิมาเติมน้ำนะคะ เฮาสิมาเติมน้ำ เฮาสิยังบ่ใส่ผักนะคะพี่น้อง เฮาสิเอาน้ำลงมาเติม หม้อเฮากำลังเดือดได้ที่นะคะ สาวอุดรสิเติมน้ำลงไป เฮาสิบ่ใส่หลายนะคะพี่น้อง เอาน้ำพอเอาเจาะเนาะ หลังจากนั้นเฮาสิมา ต้มไปให้จนไก่เฮาสุก สาวอุดรสิใส่น้ำประมาณนี้ ต้มไก่ไปให้ไก่เฮาสุก เฮาจั่งสิมาใส่ผักทีหลังนะคะพี่น้อง เอาพอหม้อเฮา <coughs> เดือดมาได้สักพักนะคะพี่น้อง เฮาสิมาเช็คเบิ่งว่าไก่เฮาสุกหรือยัง เฮาเอาออกมาซิมเบิ่งเลยนะคะ แล้วเฮาก็ซิมเบิ่งว่ารสชาติเขานัวไป นัวแล้วนะคะพี่น้อง แทบสิบ่ได้ปรุงอิหยังเพิ่มเติมอีกเลยเนาะ เอา สาวอุดรสิใส่ผักบัดนี้ มาเบิ่งว่าผักเฮามีหยังแหน่ ผักอีตู่ ผักอีตู่นี่สิใส่ทีหลังนะคะ เฮาสิมาเอานี่เลย ผักชีลาว ต้นหอม ผู้ลางคนเพิ่นก็สิใส่ผักกาด แล้วแต่นะคะพี่น้อง ผักเฮาเลือกได้ตามใจชอบเลย เฮาสิใส่ผักกาดดอก เฮาสิใส่ผักนี่ อันนี้เฮาสิใส่ทีหลัง ผักอีตู่เนาะ พอเฮาใส่ผักลงไป เฮาสิมาคนส่วนผสม เฮาสิมาคน เพื่อให้ผักเฮา เฮาสิบ่ต้มโดนนะคะพี่น้อง เฮาสิบ่อ่อมโดนเนาะ เพราะว่าเฮาสิบ่ให้ผักเฮาสุกจนเกินไป เอาพอผักให้เขายุบลง คนให้ส่วนผสมให้เข้ากัน ให้เข้ากัน โอ้ย หอม อ่อมไก่แบบบ้านๆ อีสานบ้านเฮานะคะพี่น้อง แซ่บๆ หอมๆ มีผักชีลาวหลายกะ เฮาก็ใส่หลายเนาะ ได้ประมาณนี้ สาวอุดรสิตั้งไฟไปอีก พอให้ผักเขาลวก ผักเขายุบลงแป๊บหนึ่งนะคะ พอผักเขายุบลงแบบนี้นะคะ เฮาสิมาใส่ผักอีตู่นะพี่น้อง ผักอีตู่ ผักอีตู่หอมๆ นี่ เฮาก็สิมาคน สาวอุดรก็สิปิดไฟเลยนะคะพี่น้อง นี่ พอได้แบบนี้เนาะ พอผักอีตู่ยุบลง เฮาก็สิปิดไฟตักเสิร์ฟเลยค่ะ โอ้ย หอมๆ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะคะ กินข้าวเที่ยงพอดี มาตักเสิร์ฟกันเลยจ้า ถ้วยใหญ่ๆ ไปเลย ซดน้ำฮ้อนๆ โอ้ย หอมๆ นะพี่น้อง นี่ เทลงไปเลย เอา สาวอุดรขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่มอบให้กันยาวๆ มาตลอดเนาะ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพทุกๆ ท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองนะคะพี่น้อง พุ้นนะ ลูกโดด แซ่บๆ เลย มาจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ